เอาแล้วนี่มันจดหมายท้ารบนี่หว่าเด็กผีอะกลัวหรือเปล่าครับ โอ้โหหลังจากที่รู้ว่ารอบแบ่งกลุ่มแล้วครับบาเยิร์นมิวนิกจะอยู่กลุ่มเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโคเปนเฮเกนรวมไปถึงกาลาตาสลายในกลุ่ม A กลุ่มแรกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ พอจับฉลากเสร็จพิธงพิธีจบปุ๊บ Facebook อย่างเป็นทางการของบาเยิร์นมิวนิคครับ ได้ส่งสารเปิดนะครับ เป็นการท้ารบต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในเกาะอังกฤษบอกว่า see you soon Manchester United คือประมาณว่าเดี๋ยวเจอกันนะแมนยูแล้วก็มีธงชาติอังกฤษนะครับ และไอ้รูปที่เขาโพสต์เนี่ย คือรูปดาวยิงโตเก่งกองหน้าจอมถล่มประตู อดีตกองหน้าของทอตนัมฮอตสเปอร์ที่ยิงทุกทีในปีนี้ มันนักต่อนักแล้วอย่างแฮร์รี่เคน the Hurricane นั่นเองเลยครับ ถามเด็กผีสิฮะ กลัวหรือเปล่านี่เหมือนเป็นจดหมายท้ารบคือเหมือนแบบทักทายก่อนนะ เปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่า เด็กผีว่าอย่างไรกลัวหรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างหน่อยสิครับ โอ้ยมันละเว้ย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี แอท หนึ่งแปดแปด เอเชีย